สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ผมเด็กชายปัญญาโชติ สุขขัง
ดิฉันเด็กหญิงณัฐลินี เรืองมะเริง
ดิฉันเด็กหญิงอัญชิสา กองเกิด
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง จากโรงเรียนพิมายวิทยา อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การศึกษาความหลากหลายของพันธุ์ไม้เด่นภายในโรงเรียนพิมายวิทยา ต่อปริมาณการกักเก็บคาร์บอน เพื่อคุณภาพอากาศที่ดีขึ้นครับ
ที่มาและความสำคัญ ภาวะโลกร้อน คือการที่อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มขึ้น หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่า Greenhouse Effect โดยมีต้นเหตุมาจากการกระทำของมนุษย์ ที่ทำให้มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มมากขึ้น เช่น การตัดไม้ทำลายป่า ซึ่งต้นไม้เป็นสิ่งที่ช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ โดยผ่านกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง โรงเรียนพิมายวิทยามีพันธุ์ไม้เด่นหลากหลายชนิด โดยมีพันธุ์ไม้เด่นได้แก่ ต้นแคนา ต้นมะขาม และต้นปีบ ดังนั้น คณะผู้วิจัยจึงมีแนวคิดที่จะศึกษาการกักเก็บปริมาณคาร์บอนของพันธุ์ไม้เด่นทั้งสามชนิด เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาการกักเก็บปริมาณคาร์บอนของพันธุ์ไม้เด่นทั้งสามชนิด เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อน สอง เพื่อศึกษาปัจจัยด้านต่างๆ ที่เหมาะสมของดิน ที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพันธุ์ไม้เด่นทั้งสามชนิด ความเชื่อมโยงกับเป้าหมายพัฒนาอย่างยั่งยืน ปัจจุบันโลกของเรากำลังประสบปัญหาภาวะโลกร้อน โดยมีสาเหตุมาจากการกระทำของมนุษย์ ที่ทำให้มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มมากขึ้น โดยต้นไม้เป็นสิ่งที่ช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โดยผ่านกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ดังนั้น ต้นไม้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ผู้คนควรหันมาปลูกต้นไม้เพื่อลดปัญหาภาวะโลกร้อน ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายที่ สิบสาม ปฏิบัติการอย่างเร่งด่วนเพื่อต่อสู้กับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและผลกระทบที่เกิดขึ้น
พันธุ์ไม้เด่น สาม ชนิดภายในโรงเรียนพิมายวิทยา หนึ่ง ต้นมะขาม ชื่อวิทยาศาสตร์คือ ทามารินดัส อินดิกา แอล ชื่อวงศ์คือวงศ์ถั่ว ชื่อสามัญ อินเดียนเดด หรือทามาริน ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ เป็นไม้ต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ สูงประมาณ สิบถึงสามสิบ เมตร แต่กิ่งก้านเป็นพุ่มกลม สอง ต้นปีบหรือต้นกาสะลอง ชื่อวิทยาศาสตร์คือ มิลลิโตเนีย ฮอร์เทนซิส แอล เอฟ ชื่อวงศ์คือวงศ์แคหางข่าง ชื่อสามัญ คอกทรี หรืออินเดียนคอก ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ เป็นไม้ต้นสูง ห้าถึงยี่สิบ เมตร เรือนยอดเป็นพุ่มโปร่ง สาม ต้นแคนา ชื่อวิทยาศาสตร์คือ โดริเชนโดนเซรัว ชื่อวงศ์แอบิจิเนีย ชื่อสามัญ ซีทัมเป็ตทรี ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง สูงถึง ยี่สิบ เมตร ใบย่อยรูปรี ขอบใบหยัก โครงการเรดคือโครงการสนับสนุนกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจก วิธีการคำนวณการกักเก็บคาร์บอนของต้นไม้โดยใช้โครงการเรด เมื่อเข้ามาในเว็บไซต์แล้วให้นำความสูงของต้นไม้และเส้นรอบวงของต้นไม้มาใส่ ยกตัวอย่างเป็นต้นมะขาม โดยใส่ความสูงที่ ยี่สิบ เมตร และเส้นรอบวง หนึ่งร้อย เซนติเมตร จากนั้นก็จะได้ผลการกักเก็บคาร์บอนของต้นมะขาม
วัสดุอุปกรณ์และวิธีการดำเนินงานวิจัย การวัดค่าปริมาณการกักเก็บคาร์บอนของต้นไม้ โดยใช้ไคโนมิเตอร์เพื่อวัดความสูง โดยที่ความสูงของต้นไม้จะไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดสาม เมตร จากนั้นเอาค่าองศาที่ได้มาเทียบในตารางมุมแทน จากนั้นวัดค่าเส้นรอบวงของต้นไม้ โดยที่เส้นรอบวงของต้นไม้จะต้องไม่น้อยกว่า สิบห้า เซนติเมตร ต่อไปคือการวัดอุณหภูมิในดินใต้โคนต้นไม้ โดยใช้ค้อนและไขควงเจาะนำทาง จากนั้นนำเทอร์โมมิเตอร์แบบเข็มแทงลงไปในรูที่เจาะนำไว้ การดูลักษณะเนื้อดิน โดยใช้คู่มือการจำแนกเนื้อดิน การวัดค่า พี เอช ในดินใต้โคนต้นไม้ ใช้อุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง พี เอช มิเตอร์ สอง กระปุกเก็บตัวอย่างดิน พี เอช มิเตอร์ ใช้ดังนี้ โดยการเก็บตัวอย่างดินและนำมาผสมน้ำกลั่น โดยอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ครับ การวัดค่าความชื้นในดิน โดยการเก็บตัวอย่างดิน จากนั้นชั่งน้ำหนักแล้วนำเข้าตู้อบเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากนั้นนำออกจากตู้อบ แล้วนำมาชั่งใหม่อีกรอบ ค่าน้ำหนักที่หายไป นั่นคือค่าความชื้นที่อยู่ในดิน เราจะนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษาไปใช้ประโยชน์เพื่อลดปัญหาภาวะโลกร้อน ขอบคุณครับ